แต่กูมีคลิปอัปเกรดเนี่ยแต่กูไม่มีปืนให้กูอัพ ปืนที่กูมีเวลแปดไม่มีคลิปให้
ทำคลิปแจกเลยไหมนะวันเนี้ย
เอาดิเดี๋ยวกูจะเม้นคนแรก
อ่าไอสัตว์ไม่กูจะสุ่มเอาไอ้เหี้ยมันจะโกงเกิน
กูจะเม้นคนแรก
อะไรก็ซื้อมาแล้วนะ
ถ้ากูแบบถ่ายคลิปถ่ายรอบ
<laughs> ไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะบัตรกาลีน่าเนี่ย
แล้วกล่อง กูก็ต้องไปซื้อใหม่
นี่นะ จำนวนสามร้อยสามร้อยบาท
สามร้อยบาท ในเกมสามร้อยบาทก็จะได้ห้าร้อยกว่าเพชร ไม่เต็ม
สามร้อยบาทได้ห้าร้อยกับเพชรเหี้ยอะไรไม่ใช่เก้าร้อยนู่น
เออเติมกาลิน่าเก้าร้อย
ใช่
เนี่ยเอ้ยเนี่ยห้าร้อยกว่าเพชรห้าร้อยยี่สิบ
กูเติมกาลีน่าได้ ห้ามไม่มันจะสุ่มแผนที่ทำไมล่ะครับพี่
โอ้ยกูปรับแล้วเมื่อกี้เนี่ย
มากูปรับเองมา
โอ้ปรับแล้วโอ้ โหกล้องไม่เล่นเลย เนี่ยกูเสียแล้วเนี่ย
ไหนวะน่ะเสื้อนั่น เออ
ทำไมบอกว่าจะไม่เล่น
เสื้อเสื้อตัวนั้นได้ไหม
เสื้ออะไรเสื้อที่กูใส่
อืม
ห้าสิบเจ็ด เป็นเสื้อเลย
ฮะ
กูสุ่มได้เสื้อตัวเนี้ยสามครั้งติด ครั้งที่สาม
กูอยากได้มาก
จำไม่ผิด
เพราะมันเพราะมันเข้ากับปีกแดง
ก็มันเป็นเสื้อสีแดง
เอาละวะ จะร้อนเกินกู เอาดีเซอร์เอาสวยดิ
ไปเรื่อง
ดีเซอร์กับฟองควง
ไม่โฆษณาเนี่ย
ใส่ไฮไลท์เลยดิแบบเนี้ย
แต่ไฮไลท์เอาไว้วงกลม
โอ้ย ปรับอะไรแล้ววะเนี่ย เดี๋ยวนะซ่อนตัวแป๊บ
โอ้ต้องรัด
รัดยี่อะไรกูจะตายแล้วไอ้สัส โอ้ย
แตก
<laughs>
ตายแล้ว
กูโคตรเหวอไอ้สัส
ต้องตายแล้ว
ตบ
ตุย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  ตายลูกเกินปุยมุย เอาไป
แป๊บ
ในจะมาอยู่ในกล้องเลยฮ่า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  คือมัน
อยู่ไหนครับอยู่ไหน
คือมันมีสกายเลอร์หนึ่งโคโน่แต่ไม่โคโน่
อ้าว ตึงตึง
ทนายห้าเลย
ตึงตึงเออมีดบินก็มีว่ะ
เอามีดบินเอาแค่มีดบินอ่ะ
เออ เอาดิ เอาดิเอาดิ
มึงอย่าเผลอปลาหมดนะปลาหมดนี่มึงหมดเลยนะ
เอาเหรอ
มีแค่สามอัน
อ้าว
สามนัด เด็กที่กินต้องเข้าสิงแล้ว
เหี้ย มาดิมาดิ
โดน เกือบโดน มาหน้า มาชกกันเลยมามาดิ กูตาย
เออ
ใครหาเรื่องเอามีดบินวะโอ้ เรื่องมีดบินแขวนแย่ มากูรู้บันไดเลย
เออตอนแรกไอ้เหี้ยตอนแรกบอกให้กูเอา
ไอ้บอกนะผมเอาไปเองก็เปล่า ขี้ขี้โทษชอบโทษคนอื่น มาแล้วมาแล้วมาแล้วขึ้นอ้อมมาแล้วขึ้นบนตัวนึง มาช้ามึงแล้ว
เสียงเปิดตู้นี่ดังฟังชัดเหลือเกินอืมตาย
อ้าวกูโดนสองร้อยเมื่อกี้สองร้อยกูเสียเปล่าเลยดิ
ตาย
ไม่โดนว่ะหมดวะ มันหมดไหม เชื่อเอ้ยมันยังไม่หมดเออ มาแล้วก็ มาแล้วก็ หลบ แบบดิจิทัล เออมันก็หมดเหรอ
น่าจะ
เออมันก็หมด
ต่อยเลยต่อยเลย
หมดไปนึงหมดไปนึง
เอามันเอามัน
มันโดนหัวกูสองไม่ติด น้อยเว้ยกูไม่ได้เอากล้ามา
เอ้ยเอ้ยเตินเตินกูแจกกูแจกคลิปหน้าดีกว่าวะกูแจกคลิปหน้าดีกว่าไอ้เหี้ยคลิปนี้คลิปนี้แบบแบบว่าให้เมน uid ไว้อะเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะสุ่มเอง
ต้องต้องคลิปหน้า คลิปนี้มัน
โอ้ยหอกหักไอ้สัส
กูจะหมดเลือดแล้วเลือดกูจะหมดตัวแล้ว
โอ้
ว่ามันหลอนเหรอ มึงหลอน
มันหลอนไหนอ่ะ
กูตายกูตายปะเนี่ยกูตายปะเนี่ย
สวย
เอากูชนะ ชนะเฉย ตุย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  ต้องรีบตุยกันตุยหมู เนี่ยบอกแล้วมันคือพระเจ้า เห็นตา
เทพเจ้าขวย
เห็นตาดำอะครับเป็นตาดำหน้าขาว
เอ้ยโหปืนนี้เล่นไม่เป็น
ขอบคุณขอบคุณอ่าก็เจอสไนป์กู
เล่นไม่เป็นเลย
เปิดไปเป็นแรกทดสอบไม่โดน
เอาไงเนี่ย
เดี๋ยวดูมาก่อนอยู่ไหนบ้าง
เล่นไม่เป็นนะนี่สาระเลย
ด้านหน้าตัวหนึ่งชาร์จเลย
อุ้ยกูเล่นไม่เป็นเฮ้ยกูจะตาย ลุมกูแล้ว
ตายตาย โอ้แหลกทำไมตัวนี้
มันก็ไม่แหลกนะเว้ยที่กูดูเนี่ย
เมื่อกี้กูกระตุกเลยอะ
จังหวะซ้ำซ่า
เมื่อกี้โทรศัพท์กระตุกอะอ่าซ้ำศพ ได้ได้ เออโทรศัพท์กูกระตุกจริงๆตายแล้ว ห้องห้องมึงไม่ตั้งกล้องไปตรงกลาง เออไอ้กล้องไม่เล่นแบบตรงไหน
กลางคุยเลยเล่นไม่เป็น
เออเออเออลืมไปว่ามึงไม่เล่นแบบ
ตะอี
อ้าวกูเพื่อนไม่อยู่
แต่กูลงไปช่วย
ปุ๊บ กูตายกูตายกูตาย
แตก
ตายกู ตาย
แตกหรอก
อืม แตก
แตกหรอก
แตก easy
อยู่ๆก็เล่นเป็นซะงั้นอ่ะ
ตอนนี้กูเดี๋ยวจะเลือกคนให้ดูแบบจังหวัดซ้ำซาก
นั่นละสวย ของสวงไม่เอาอ่ะ
แล้ว ทำไม
รีเสิร์ชเพียวๆเนี่ยนะ จัดไป
อ่าทีมมันเสียไอ้บอลหนึ่งลูก
มาดีครับ มาดีครับ เอาหลบไม่หรอ
มาเก็บมา โอ้กว้าง
ว่ายังไง
ใจนายทำด้วยไหม จะตาย
ไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
ตายตัวหนึ่ง โอ้ ยืมเอ้ยยืมครับพี่ กล้องทำยังไงเนี่ย
ไม่เห็นเลย
มันยืนเด่นแบบมันคนเดียวเด่นๆเลยกล้ามทองปีกนก
เนี่ยอยากทำคลิปเกี่ยวกับแบบเนี้ยแบบเนี้ย
เออแบบขับรถไปมั่วซั่วแล้วรับใครก็ไม่รู้
เอาไม่ใช่ควาย ขับรถไปโรงเรียนเดี๋ยวไอ้
แล้วก็เข้าโรงแรม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ใจไม่ดีนะ
อยากให้กูตายใช่ไหม
โดนไปเลย มาดิ กูดังใหญ่กูดัง
เอาโกดังใหญ่ปะล่ะขึ้นบนปะล่ะ
โอ้ขึ้นทำไมกูดึงแล้วเนี่ย คนยิงหัวมึงสองตัวแล้วบอกมาด้วย
ไม่เห็นรถกำลังบนเครื่องบินไง
ใช่ใช่ โอ้กล้องไปเอานกมาด้วยพี่ โอ้แล้วแต่น้ำเงินเลย
กูเอาไอ้ชิบะมา
หาเห็ดเหรอ
ไม่ไอวอลมันจะ แข็ง
โอ้โลโบสกิลโลโบไม่ใช่ชิบะ อืม กูได้เอ็มสอง
อะไรเนี่ย โอ้ชุบกันตรงนี้เลยเหรอ
เอา เอ็ม โฟร์ เวลหนึ่ง
ไม่อะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าเลือกเอง
กองกูขอ กูขอ
มึงเอานี่ไปเนี่ยเนี่ย
กระสุนกันไหน
ไม่เนี่ยมานี่ก่อนเร็วๆมันไม่ใช่กระสุนเลยแหละมันมาทั้งปืนเลยแหละ
คืออะไรล่ะ
ไม่รู้มาดูเอง
ถ้า เอ็ม สองสี่นะ
อืมก็เอ็มสองสี่
โอ้ เอ็มสองสี่ ของดีแบบ ถาวรเลย มีโชว์ตัวดี ตอนนี้จะตอนนี้จะลองเล่น เอ็ม พี ไฟ คู่ดู
เพื่อนครับเราจะทำยังไงให้เอาวิธีอัพแรมขึ้นนะครับเพื่อน
เออซื้อโทรศัพท์ใหม่
ไม่ไม่ไม่ของกูมันบวกหนึ่งได้ไงบวกอีกหนึ่งหนึ่งแรมได้
เออมึงต้องหาเบอร์อะไรสักอย่างแต่บางบางค่ายก็ใช้เบอร์สำรอง
โชว์เพิ่มแรมมาเหรอ
โทรแบบโทรปุ๊บมันจะเป็นแบบคล้ายๆรหัส เอส เอ็ม เอส อะแต่มัน
คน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  คนเลยครับ
ก็คน อย่าให้ไหม้ โอ้ย
อ่าข้อหาไม่ช่วยไง เมื่อวานกูโดนด่าด้วยโอ้โหคน
ร้อง
อืม ล้มหนึ่ง
เฮ้ยพี่ไม่ได้เอากูขับรถมาน่ะ
แตก
รู้ไหมเกลือก็พูด
อืมอยู่นี่โคตรฟูเลยว่ะของ
นี่ ยิงตายแบบกระสุนกู มึงยิงแบบไม่เกลือกระสุนกูเลยว่ากูเก็บกระสุนเท่าไหร่
กูไม่สนอ่ะทำไมอ่ะ
เพราะมันไม่ได้เปลืองกระสุนมึงไง
รถ อะไรวะเนี่ย
ไม่
โคตรเท่อะดู skin สิ
สกินเลย ไม่มีสกิน
ปากไม่ต้องอวดกู
แท็กซี่ด้วย
พอกูขึ้นปุ๊บมันจะกลายเป็นรถที่นี่ทันที
รถไฟ เออมีมาที่รถไฟ
เออขึ้นขึ้นพาไปฟาร์มที่อื่น กอดเอลไปแน่นๆนะน้อง <laughs> เดี๋ยวผมพาไป
นาฬิกา
อเมริกา
เดี๋ยวเพิ่งขึ้นไปบนบ้าน
เอาไหมล่ะ
เฮ้ยหลัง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 
หลังอะไร
หลังหลังหลังฟันหลัง
โอ้ยควายกูนึกว่าคน คนรวยครับ
โอ
มาลูก้เอ้ยมีไอ้วอลอ่ะ
โหไอ้วอลด้วย
มาแล้ว
วอลแน่
เดี๋ยวนี่ไงนี่ไงยังอยู่อยู่เลย
ๆ
ยิงหัว
มันตายง่ายขนาดนั้น
อุ้ยมีตัวมีตัว
ไงก้านทอง แตก
เอากำทองตายเหรอ
เออ easy
เฮีย เรามาทำอะไรอ่ะ
เออ
เฮ้ยควรจะเล่นปืนนี้หรือเปล่าเติ้ลปืนไหนดีกว่ากันอ่ะสองอันเนี่ย
เออ เอ็กซ์ เอ็ม แปดดีกว่า
โอเคเล่นให้แปดดีกว่า
ไอ้เหี้ยแม่งเราฆ่าที่หนึ่งได้เออกูชนะแล้วไม่มีใครอยู่กูได้
อืมไม่มีใครหยุดเราได้ละ นอกจากเราจะไม่เผลอนะ
เดี๋ยวตายกู
เออ
ก็ยืนไปโอ้เป็นลมแดดดีกว่าแบบนี้ เหี้ยแม่งเราฆ่าที่หนึ่งได้แล้วเรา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 
เออเราเราชนะแล้วอ่ะ
เราเราเก่งที่สุดในละ
เออเราเก่งที่สุดแล้วตอนนี้
เด็ดได้หน่อย
บาเลต้าเหรอ บาเลต้า
ฟังมาได้ไหม ถ้าไม่อยากแดดไม่คือแอน เดี๋ยวเราเรื่อง ซื้อโกโก้
<laughs> มึงต้องโง่ขั้นไหนวะเนี่ย
อ่ะ
ขายรถไปซื้อโกโปรแล้วก็เดินเดินถ่ายเอางั้นไอ้เหี้ย
ใช่ เอ้ยจักรยานไงสเก็ตบอร์ดไงสเน็กบอร์ดมันก็มี
เออ ชาตินี้มันจะถึงไหน
เอ้ยเจอคนเจอคน
ตึงเปล่าตึงเปล่า
พึ่ง
โอเคกูกำลังไป
ไม่ต้องเรียนแล้วของมองกลับแตก
ใช่ไอ้เชนี่สายไฮไลท์แน่นอน กำลังไปเพื่อน
ตายละ ตายละ ตายแล้ว มึงมีฝีมือแค่นี้เองเหรอ
สปายมูมูเสียชีวิต
ฮะมันชื่ออะไรนะ
สปายมูมู
เฮ้ยยังไงกล่องฟาร์มาอัพสาม
เออมาเถอะวงมาแล้ว
โอ้ยกลัวอะไรวะ
เรากลับไปเอามอเตอร์ไซค์คู่ใจกูก่อน
กลัวอะไรมันวะเพื่อน
มากเลยแต่พอเล่นกับมึงนี่กูรู้สึกเสียสติกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ยไปขึ้นขึ้นขึ้น ตอบค่ะ
โอ้ยขาดเลย
ไม่เป็นไร
ไปกับขี่มาด้วย
ไปกับขี่เสื้อเอาน้อง
เดี๋ยวนั่งทำไมของแครอทมันหายวะ
กูไงเป็นคนเอา
ไม่ไม่ไม่ตอนมึงเอามันไม่หาย
มันก็ต้องมีหายเป็นธรรมดา
คนไป
ช่างมัน แล้วพี่พาบุกโกดังใหญ่น้องโกดังนี้พี่สร้างขึ้นเองนะน้องนะ อุ้ยของโคตรฟู
ไม่มีใครลง ไม่ถูกก็
ไปล่ากันเถอะเพื่อนเพราะเราคือที่หนึ่งแล้วตอนเนี้ย อุ้ยมีรถโอ้โหโคตรสวยเลยบี้เดอะสกาแน่นอน มาดิครับมาดิครับโอ
รถอะไรทองรถทอง
้ รถทอง
รถทองรถจิ๊บปะ
ไม่รถรถเบนซ์เลย
เดี๋ยว โอ้มันไม่ได้มี skin มันมันวิ่งอ้อมหลังมันวิ่งอ้อมหลังจะไปชุบเพื่อน
ใครอ่ะ
ไอตัวสปอร์ตเมื่อกี้ ซิ่งรถสปอร์ตแล้วมันเหยียบตีนหลีแล้วมันแบดบอยเห็นสาวแล้วมันหนี ทำหมดมามันก็เลิกมันก็หนีพอดีแล้วมันวิ่งเลยเพื่อน
ลิขสิทธิ์ไอ้ควาย
ไอแมงลิขสิทธิ์อันนี้ไอ้นั่นใครร้องวะจำไม่ได้แต่อันนี้กูร้อง ไงไงเห็นว่าใคร
ไหนวะ
ด้านหลังเนี่ย เดี๋ยวมัน
ตรงกูด้วยนะประเด็น
จะตายได้นะ โคตร
อืมกูตาย ไปเถอะตามมันไปเถอะ
ในบ้านก็มี ไอ้เยอะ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 
เยอะเยอะเยอะจริงเยอะจริง
ถอยดีกว่า
ไม่ถอยเว้ย
แล้วแต่มึง เนี่ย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 ไม่ถอยตายแล้ว ตายกล้องตาย
ไม่ตายอยู่แล้ว
ไม่ตาย
หลังเหรอ
มันเยอะ เสียงเสียง
ไปครับพี่โชว์โชว์ skill ความเทพ
จ้า
<laughs>
พี่พี่ให้กูเดินทางดีๆเถอะ
ปั้ง โคตรเท่เลยอ่ะ
เดินเดินแล้วกัน
<laughs> เข้าวงเถอะก่อนที่มันจะเข้ายากกว่านี้
กลัวอะไรเขาเสียง
อืมก็แค่วง ไอ้เหี้ยไอ้วอ ไอ้วอลแลนได้อ่ะ
เอาแล้วหลังกูก็เอาแล้วอ่าฮะฮะฮะ มึงเป็นอะไรตาย มึงเป็นอะไรตาย
ก็หน้ามืดอย่างที่บอกกันแล้ว
ไอ้เหี้ยวงแรง
บอกแล้วเร็วๆดิ ไปก่อนตอนนี้ไปก่อนไปก่อนอย่าพึ่งไปก่อน <laughs> ไม่รู้ มาอีกแล้วอ่ะ ไป
ไปละ
ชุบกูหน่อยชุบกูหน่อย
โอ้ยมึงกับมึง
ร้านค้าไงมึงยังมีหวังอยู่
ด้านหน้าไงด้านหน้า
เฮ้ยยังมีหวังยังมีหวังอยู่ ก่อนที่มึงจะตาย
แต่ทำไมมึงพูดอ่ะ โอ้โหวง
<laughs> เนี่ยร้านค้าข้างๆนี่อ่ะกูต้องชุบแล้วกู
ข้างไหนด้านหน้าเลยเนี่ย
กูยังมีความหวังอยู่
ก็กินเขา
เดี๋ยวค่อยกินถ่ายอยู่
โอ้โหมึงดูวง ดูวงกูไม่รอดอ่ะ
เร็วๆเพื่อนเร็วๆ
วงอะไรล่ะครับมึงดูวงครับ
ไอ้เหี้ยแทนที่มันจะไปร้านนี่มันใกล้ๆก่อนนะมันก็ไม่ไปนะ
กูตายแล้วนะกูดูเลย
ไอ้
วงมันแรงอ่ะฮะ ทำไมมันแต่งตัวบอดจังวะ ไอ้แกงอายุกีทำไมแต่งตัวบอด
อ่ะพอกันปะ
กูได้ข้าว
เออหิวข้าวไอ้สัส
เดี๋ยวกูโดนไปจ่อยเลย โอ้โห โอ้ไม่วง
เออก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม